แม่กำปองโอ้สวยๆเลยบรรยากาศชุ่มฉ่ำสวยงามครับคนดังคนนี้ <laughs> ดูสเต็ปดูสเต็ป ขายทุกวันใช่ไหมครับ จ้า
คอหมูย่างไส้อั่วอย่างเลย
ไก่ย่าง ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คาเฟ่บนดอยทางจะขึ้นไปแม่กำปองนะครับสถานที่เที่ยวสุดฮิตจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
เปิดใหม่ค่ะคาเฟ่สวยงามมาก
โอ้ดูอลังการงานสร้างมากนะ
ดูที่พักที่พักที่พัก
ครับ
ทางนู้น พาชมก่อนเดี๋ยวก่อนที่สั่งกาแฟ
ครับ
เราจะไปหากินหมูกระทะบนแม่กำปองเบียร์มาไก่เนาะ
ครับ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
แล้วก็มาเจอคาเฟ่เปิดใหม่วู้ดูวิว งามขนาดเลย
อันนี้คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
น่าจะเกือบร้อยแล้วค่ะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรอบๆแล้วก็มีที่พัก
เกือบร้อยแล้วเนาะ คือโซนนี้ปกติเราขับรถ
ผ่านไปก็ผ่านมาเจ้า
ผ่านไปผ่านมาเนาะ คือยังเห็นปรับปรุงโครงสร้างอะไรต่างๆนะรอบนี้
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
โอ้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สวยมาก
ทีสตอรี่ครับโอ้โห ก่อนถึงแม่กำปองนะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟ โอ้โหปลาคาร์ฟตัวใหญ่เลย
จุดเซลฟี่หลายจุดเลยค่ะแล้วก็ที่พักติดเขานะเฮียดู มีโซนข้างบน
โอ้มีโฮมสเตย์ด้วยเนาะ
โฮมสเตย์หลายแบบ
นี่ข้างบนนู่นนะครับ ทีสตอรี่ โอ้สวยนะเนี่ย
ตรงนี้ โซนร้านกาแฟ
ครับ
ไปกินหมูกระทะไกลนิดนึงเอาบรรยากาศ
ครับ
จาก
ช่วงหน้าฝนแบบนี้กินหมูกระทะอร่อยเนาะ
นะมีสวน สาวๆน่าจะชอบเนาะ
ครับ
ถ่ายรูป
แม่กำปองก็เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อมากนะครับ นักท่องเที่ยวจาก ทั่วสารทิศก็มาเที่ยวกันเนาะ ต่างจังหวัดหรือแม้แต่คนในจังหวัดเองก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ขนาดวันนี้วันปกติเนาะวันธรรมดานะ
มีรถสวนลงดอยมาเยอะมากเลย
ครับ
เรามายามเย็นเนาะ กินกาแฟก่อน น้องไปสั่งก่อนไหม
อ๋อเดี๋ยวหนูเอา
อ๋อ เชิญ
นี่บรรยากาศดีมาก ครับเลยมาก็ใกล้จะถึงแม่กำปองแล้วเนาะ มากันยามเย็นเลย
ยามเย็นหาอะไรร้อนๆกินเจ้าอากาศข้างบนนี่เย็นแล้วก็
ครับ
ถนนนี่ เทคอนกรีตหมดแล้วนะ
อ่าลาดยางแล้วเนาะ
ลาดยางเจ้าแล้วก็
ครับ
แต่เส้นทางมันชันนะค่อยๆขับ
ใช่
ตีบตีมบ่อยๆอีปลอดภัยไว้ก่อน
บีบแตรบ่อยๆนะครับ
ขับไปสี่สิบพอละผมต้องขับเร็ว
นี่บรรยากาศ ช่วง
ยามเย็นสี่โมงครึ่ง
ยามเย็น ข้างบนนี่เย็นนะครับไม่ร้อน ไป
ที่เราอาจจะมาตอนกลางวันเนาะ มาเย็นๆ
แม่กำปองโอ้สวยๆเลย
หน้าฝน ฉ่ำแบบนี้เลยเนาะ เริ่มถึงที่พักแล้วค่ะ
ครับ
ที่พักจะอยู่โซนข้างนอกกับข้างบนแม่กำปอง
นี่อากาศเย็นๆนะครับ
ว้าว มีแสงสีรอบข้างได้นะ
ครับ
ตามตัวมันก็บอกเคยมาก็บอก เราจะรอบๆกันได้เลย
โอ้โหมายามเย็นได้อีกบรรยากาศหนึ่งครับ
นี่ตรงนี้มีร้าน เดี๋ยวเราจะวนรถเนาะ อืมแสงสีมาแล้ว
อ่าโอ้มีคนอยู่เยอะอยู่ ครับตอนนี้เราก็มากันที่แม่กำปองแล้วครับจอดรถ เรียบร้อยแต่ว่าฝนตกนะ โอ้โหบรรยากาศชุ่มฉ่ำสวยงามครับ ตกหนักด้วย โอ้ my god นะ
ฝนตก
ฝนตกทำไงดีคุณเอี้ยง
รอคำเดียวตะกี้กำลังสดใสอยู่ตอนนี้ฝนตกแล้วเจ้าแม่กำปองหน้าฝนของจริง
ครับ แต่ชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะ
แม่นได้เดียว
สดชื่น
ร่มมีอันเดียวนะจ้า
อ่ะเดี๋ยวรอฝนทรายนิดนึงนะครับก็จะพามาชมบรรยากาศยามเย็นเนาะ
อ่า
ใกล้มืดค่ำละเราปกติจะมาเที่ยวกันตอนกลางวัน รอบนี้มากันตอนใกล้จะมืดแล้วเนาะก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปกินร้านหมูกระทะ ร้านข้างนอกนิดๆเดียวเจ้าหมูหมูกระทะแม่กำปอง
อ๋อจัดไป
ตอนนี้รอฝนซาก่อนเนาะ
ครับนะ
หลบฝนแป๊บนึง มาเจ้าเก็บบรรยากาศยามเย็น
ครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่นะ
มี
ครับ
เมื่อกี้ฝนลง ถ้าเสาร์ที่จะคึกคักกว่านี้ค่ะ
ครับ
อันนี้วันธรรมดาวันศุกร์ ก็จะโล่งๆนิดนึง รถมาหลบก่อน
อ่ะหลบก่อนหลบก่อน บ้านลุงพุทธขี้เมี่ยงโอ้ <laughs> ภาษาเมืองเหนือเนาะ
เมี่ยง
ครับ
อันนี้ลุงพูดป้าเป่งเปิดเนอะ
นี่ขายอะไรไข่ปาล์มหรือเปล่าไปดูหน่อยไหม
ไข่ปลาโอ้ย่างแล้วเหรอไปลุย
อ่ะไปเลย
ขับพุกไงยามเย็นไง
โอ้ข้าวปุกสวัสดีครับ ปุกข้าวปุก
มีส้มมกก็มี
มี
ส้มมก
ห่อแอบห่อหมก
ไส้อั่ว
หมูปิ้งไส้อั่ว
ส้มตำเมี่ยงคำ
ครับ โอ้
ของ handmade โอ้บรรยากาศดีๆที่คนเต็มถนนหลบฝนกันใหญ่
ใช่ เมื่อกี้หลบฝนกันนะแต่เราชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ไส้อั่วไข่ฟาร์ม
ครับ แกหมดแล้วเนาะ
ใกล้หมดแล้วมันถูกเนาะคนเยอะ
ปลูกเยอะ
เช้า แหม่บรรยากาศไส้ย่างแดนเซอร์ละ
อ่ะบรรยากาศอย่างนี้ต้องมีน้ำชามีฟองแล้วโอ้นี่นี่
โอ้ยังมันเหมือนเดิม
คนดังคนดัง
ก็ยังมันเหมือนเดิม
คนดังคนดังคนนี้
ไฟไม่มีเลย
คนดัง คนดังไฟ
ก็คนดังอ่ะคนดังไฟแต้รถอ่ะเอ้
เออเห็นลงติ๊กต็อก
ก็เป็นคนธรรมดา
เออ
ขายไส้ทั้งวันที่หน้าเตาไปอยู่เหวไทยทีวีว่ะ
อ๋อ
นั่นแน่
อ่าเอ้
ดังแล้วดังแล้วเนี่ย
มโนล่องหนวันนี้ก็มาตาม TikTok YouTube เพียบอ่ะ
มีแต่คนมาถ่าย ครับ
นั่นล่ะ
นี่โอ้โหดูดูดูสเต็ปดูสเต็ป
อุดหนุนได้ไหมเท่าใดบะเดียว
ไม่ละสิบบาทนะกันลูก
บาทที่เบลไหมใส่
ไม้ละสิบบาทเอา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 อุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อย
เอาเลยเลือกคนเดียวห้ามใจไม่ค่าแล้วประเดี๋ยวเนี่ย
นี่ต้องบริการตัวเองนะมาร้านนี้
เออ
ได้ได้ได้
ไม่อยากทำอะไรให้ใครไม่ถูกใจอะไรใครสักคนใส่ถุงใส่จานก็กรุณาแจ้ง
นี่
อร่อยไส้ไม่เหม็น
เผื่อพี่ว่าเผื่อแป๊บเดียวนี่ดังละ
โอเค กำถุงอ่ะวางจ้องมันก็ได้เหรอ
อ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ฝนตก
วันวันนี้มันมีขวดเขียวเนาะ
เออไม่กลัวอยู่ใต้ฝ้าใต้นะแต่
เอาไหมเบียร์
อันนี้เนอะ
อ่ะสามเอาบริการคนเดียว
บริการตัวเอง
จัดไปครับ
เอาน้ำจิ้มคนเดียว
ปกติจะมีขวดเขียววาง
อ่ะอันนี้ก็ทำอ่ะแล้วราดน้ำจิ้มให้อันนี้ก็ไม่ราดใครบอกให้ราดโอเค
วันนี้ไม่มี
ราดเอง
จบข่าว
ดังละดังละ
จัดการเลยอ่าเลือกเองราดเองนับเอง
ครับนี่
อ่าทำไปเลยถูกปากถูกคอถูกใจ
ขายทุกวันเนาะ นี่สเต็ปสเต็ปได้โอ้โห
บริการเองเลยค่ะ
ก็อยากเต้นก็เต้นอยากแดนก็แดนอยากมีความสุขก็ทำไปอ่ะอยากนั่งสมาธิก็ไปที่วัดแต่
ครับไปเลยครับ
ค่ะ
สามร้อยเมตร
จัดไปอ่ะ
ใส่เองเลยอร่อย
เออ
อะไรครับ
take care yourself เนี่ยแฮะ
อร่อยเหมือนเดิม
อ่ะ
เอาไส้ให้สองค่ะ
ธรรมดาโลกไม่จำนะ
อ่าเลือกเองเลยค่ะ
เลือกเองใส่เอง
ไวรัสป้ามองไม่เห็นขยี้ถุงไฮโซเอาไใส่ในถุง
แบบนี้แหละ
เพราะว่าแม่ค้า
ชอบมากชอบมากครับ
ไม่เลือกให้อะไรให้ใครปิดใจทุกคนอ่ะ
<laughs>
อยู่ในช่วงสถานการณ์อกหัก
ปกติจะมีขวดเขียววาง
เออ
เออคนเขียวอุ่นแล้ว
วันนี้ไม่มีขวดเขียว อ๋อขวดเขียวหมดแล้วอ๋อโอเค
เนี่ยใครไม่เห็นกองนมยังไม่ได้ช็อตกันนะ
<laughs>
ไข่หกฟอง
อ่าได้ละจ่ายตังค์ก่อน
ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มอารมณ์ดีมีความสุข
ใส่เองจ่ายยี่สิบบาทเนาะ
นะ
<laughs>
นับเองอ่ะทอนเองก็ได้ทอนไม่มีอ่ะ
ดูขายดีขายดี
ขายดีนะดังแล้วดังแล้วเจ้านี้
มีขนมเส้นตัวนี่น้ำเงี้ยว
ตักเองครั้งเดียวห้าสิบไง
ครับ
ขนมจีนตักเอง
เออตักเองครั้งเดียวห้าสิบล้นถ้วยก็ห้าสิบล้นถ้วยก็
อ๋อน้ำเงี้ยวน้ำ
โอ้
ห้า
เงี้ยว
น่ากินเนอะ
เอา
ครับ
ใส่นี่เลยลูก
อ๋อหอมๆเลย
อ่าจานทอนหรือว่าเอาพรุ่งนี้
อ่ะ อ่ะเอาตังทอนก่อน
ไม่อยากให้
อ่ะขายดิบขายดีครับเนี่ยคนดังคนดัง
ดังดัง
<laughs> ชอบมาก
ไป
อารมณ์ดีไปก่อน
ไป่ะ โอ้สนุกสนุกครับ
ได้โปรดอย่าคิดว่าวิจารณ์ถ้ายากหลานดีไปก่อนโอ้
เป็นไงบ้าง
อร่อยกรอบเหมือนเดิม
ครับ เดี๋ยวต้องมีน้ำชามีฟองซะหน่อย
ยอดไลค์ยอดแชร์มันทะลุ ฮ่อง
<laughs>
ไปค่ะ
กงไปแล้วไต้หวันเกาหลี
เลย
อ๋ออันนี้ร้านใหม่ มีลาบหมูลาบอะไรด้วยพิซซ่าอาหารใต้หมูกระทะ
ครับ โอ้ เดี๋ยว เลือกร้านกินเนาะแล้วแต่คนนี้ว่าจะกินร้านไหนนะ
เดินเล่นก่อนเดี๋ยวลงไปกินข้างล่าง
ไป เดินเล่นก่อน ครับเดินชมบรรยากาศ ยามเย็นหน้าฝนนะครับ
โอ้ลุงพูดปิดละ เมื่อกี้เปิดอยู่อะลุงพูดต้องเป็น
อ๋อ
นี่มาลาก็มีเนาะ
มาล่ามาล่าครับ <laughs>
ดีจ้า
ครับ ก็จะได้ฟิลอีกแบบนึงนะครับนี่ไส้อั่วแม่นิ่มแม่กำปอง
ชุ่มฉ่ำเนาะ ฝนตกใหม่ๆเลย
ใช่
คนเพิ่งหนีจากตรงนี้จุดเซลฟี่
อันนี้จุดเซลฟี่จุดฮิตนะครับ
ที่นี่บะหมี่จูดให้ถ่ายเลยคนเยอะ
ครับ
ตอนนี้โล่งละ
เราต้องเลือกเวลามานิดนึงนะครับนะโอ้โห
ของกินของกินสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ สวยๆเลย
มันเผา
ครับ มันเผา ขีดละสี่สิบเก้าบาทสวัสดีครับ
ลูกหนึ่งมีกี่ขีดคะ
อ่าเหลือแต่ไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะ
โอ้
ประมาณสาม
สามขีดร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ
มันหวานญี่ปุ่นคนงามขออนุญาตถ่ายนะคะ
<laughs> ครับ ขายทุกวันใช่ไหมครับ
วัน
อ่าจ้ะครับ
ค่ะ เมลอนก็มีเริ่มต้น เมลอนก็น่ากิน เมลอนไหมเดี๋ยวน้องไหม
ส้มตำก็มี แล้วแต่คนนี้ครับแต่
ข้าวซอยกอยใจร้านดัง
แต่ว่า เดินเป็นมาท้องลงเนาะแต่ชมบรรยากาศนิดนึง ครับ
สวัสดีครับ รับน้ำอะไรดี
ครับ
ได้นะครับ
โอ้ชอการย่างเนี่ย
ไส้อั่ว อ่า
หอมๆเลยนะ
คอหมูย่างไส้อั่ว
นี่
ส้มมก
ไส้อั่ว หมูย่างของย่างเนาะนี่นี่
เท่าไหร่คะ เป็นแปดสิบ
เกาบ่เฟือง
ร้านใหม่ร้านใหม่มีข้าวต้มมี
มุมม่วนใจนี่นี่มุมม่วนใจ
เอาเบียร์
<laughs> โอ้นี่นี่
สักควักอ่ะ
กล้วยใต้ม้ากระทืบโรง
เออ
โอ้โห
กินแล้วเมากันเนาะ
นะ
นิดนึง มีไอศครีมแล้วก็มี
ครับ
เหล้าดอง
โอ้โห นี่แหละมุมม่วนใจ
มีหมูกระทะด้วยนะลูกค้าเยอะมากนะ
ครับ
ลูกค้าเต็มร้านเลย
<laughs> ครับ
มีเค้กไอศครีม หลังร้านก็จะมีแม่น้ำไปดูไปชมภายในร้านไหม
อ่ะไปดูหน่อยป่ะป่ะ
นี่อาหารก็มีชุด หมูกระทะหมูจุ่ม
อืม
นะชมบรรยากาศหลังร้านอีกแล้ว
น่าสนใจเนาะ
เครื่องเทศเต็มเนาะ
อ่ะดูบรรยากาศในร้านนิดนึง
ไม่เต็มค่ะ อ่านี่ข้างล่างสวัสดีค่ะ
ครับ
ว้าว
โอ้
อากาศดีมาก
ครับ
อ๋อตรงนี้ก็มุมกินหมูกระทะสวยๆเลยพี่เบียร์
ใช่แล้วแต่อ่ะ
เดี๋ยวเลือกร้านก่อนนะคะ
ครับ โอ้เกาบะเฟืองนี่คือยาวถึงนี่เลย
นั่น
ร้านเดียวกันเนาะเกาบะเฟืองครับ
ไก่ย่างหม่าล่าทุกอย่างเลย
ไก่ย่าง
ขยายมา
ไส้อั่วโอ้ครับ หลายอย่างเลยครับ
ที่ก่อนกินอะไรดี
ครับ
มุมนี้ก็งาม เนาะ
อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศยามเย็นคนก็ยังมาเที่ยวกันเรื่อยๆครับ
ยามเย็นหน้าฝน ชุ่มฉ่ำเหลือเกิน
อ่ะได้เวลาเติมพลังของจริงแล้วเนาะ
เจ้าพอดีเราเจอร้านหมูกระทะ ก่อนถึงแม่กำปองนิดนึงแถวแถวนี้ก็เรียกหมู่บ้านแม่กำปองค่ะแต่จะอยู่ก่อนถึงโซนที่เปิ้ลมีถนนคนเดินเนาะ
ครับ
จะมีร้านหมูกระทะอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราไปชิมว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ น่าจะเปิดใหม่
ชมธรรมชาติสวยๆนะโอ้โห
ติดป่าติดเขาเลย
ใช่ ติดป่าติดเขาของจริงแล้วก็บรรยากาศมืดฟ้ามัวฝนฝนตกไปแล้ว ร้านที่เราเล็งไว้ชื่อร้านนะครับ
น่าสตาร์สั้น
ครับอ้าว ไม่ยังใส่ตาสั้นนะครับ
ลุงลุงอะไรไม่เดี๋ยวแป๊บ
นู่นนู่นนู่นข้างนู่น อ่ะไปดูกันปะ
ร้านด้านล่างนะติดทางขึ้นนี่เลยอ่ะอู้เสียวเนอะแต่ที่จอดรถจะมีอยู่ประมาณสี่คัน
ครับ นะ
ข้างบนนั่นก็น่าจะใช่ที่จอดรถเขา
ครับ
มีลูกค้าแวะมาแล้วเจ้า นี่ลุงหมานหมู จุ่มแม่กำปอง
อ๋อ ลุงหมานหมูจุ่มเหรอ
ร้านน่ารักมากเลยอยู่ติดดอยติดหมู่บ้านเลย
ลุงหมานหมูจุ่มครับ
ปลาเรา หมูจุ่มหมูกระทะ จัดหมูกระทะดีกว่าเนาะ
ครับ ลุงหมานแม่กำปองนะครับ ครับ <laughs> อ่ะเลือกที่นั่งกันก่อนนะครับนี่โอ้บรรยากาศดี ครับป้ายชัดเจนนะครับลุงหมานหมูจุ่มหมูกระทะแม่กำปอง ว้าว ฟิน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  เลือกที่นั่งกันก่อน เปิดถึงกี่โมงครับเนี่ย
เอ่อเปิดถึงสองทุ่มเจ้า
สองทุ่ม
เล็กชุดใหญ่แล้วแต่ ติดดอยเลยเนาะอันนี้ก็บ้านแม่กำปองแล้วเนาะ อยู่โซนข้างนอกนิดนึงนะลูกค้าเริ่มมาเรื่อยๆละ
ครับ ครับ
เลือกที่นั่งก่อนชุดสามเก้าเก้าก็ได้เจ้า
โอ้โหบรรยากาศ
แถวนี้จะเป็นโซนห้องพัก
มันต้องจิบอะไรเย็นๆหน่อยละ
แมนนุชามีฟองอุ้ย
แข่งเป็นสลุงแบบนี้ครับ
ให้ใส่นี่เลยบ่
โอ้มาเป็นถาดเลย
มาแล้วก็คุ้ม
เซ็ตละเซ็ตละเท่าไหร่ครับ
สามเก้าเก้าเจ้าสี่ร้อยเนาะมีทั้งหมูสามชั้นคอแล้วก็มีนี่
สามเก้าเก้า
ปลาปลาหมึก ชิ้น ไข่ผักครบวุ้นเส้น
หมู ครับ
นี่นี่ก็มี เต้าหู้ไข่
จัดไปครับ
ยามเย็น มีเบิ่มสามชั้นเหมือนกัน อืม
โอ้เหลืองๆแล้วเหลืองๆแล้วครับ
กรอบๆเลยจ้าเมื่อกี้มันแตก
ครับนี่ ก็ค่อยย่างไปเนาะ เคล้าธรรมชาติเสียงดนตรี
ดูดดำดื่มดูดเอ้ย
ดื่มด่ำ ธรรมชาติ
ดื่มด่ำเนี่ยอันนี้เหลืองแล้วจ้ะ
อื
นี่เนี้ย
ม
เหลืองเหลืองยั่วๆมาแอลได้จ้ามาแม่กำปองนี่คิดว่าทุกคนต้องมาบ่อยอยู่ละ
ครับ
แวะมากินได้ต้องมาค่ำๆห้าโมง
ห้าโมงถึงสองทุ่ม
ชิมเลยดีกว่านี่ อืม
อื้อหือ ฟินฟิน
หมูกระทะธรรมดาแต่วิวร้อยล้าน
อื้อหือ หมูหมักอร่อย บรรยากาศฟินเนาะ
ค่ะ หมูกระทะลำลำเจ้า บอกกับบรรยากาศเย็นๆป่าเขียวๆอีเนาะ โอ้ ฟินทวีคูณ มาแอลกันได้นะจ้าหมูกระทะลุงหมาน แม่กำปองเจ้า